ไป
ฮัลโหลครับ
นะครับเดี๋ยวถ้าแบตเต็มนะครับเราจะมาออกแบบโฟม ตรงร้อยยี่สิบ ตีสอง
ตั้งเป้าไว้
ตีสองจนได้ครับสิ่งที่ได้นะครับ สวัสดีครับวันนี้ก็นะครับเป็น vlog นะครับเกี่ยวกับการทำงานกับหนึ่งวันนะครับงานหลักๆตอนนี้คือวันที่ยี่สิบเก้านะครับเรามีปัจฉิมนะครับมหกกับมสามนะครับได้รับหน้าที่นะครับทำเรียกว่าทำป้ายนะครับกับจัดซุ้มแล้วก็วันที่หนึ่งนะครับจะมีการทำจัดกิจกรรมพัฒนาทักษะชีวิตนะครับอาทิตย์นี้คือน่าจะหนักหน่วงนะครับตอนนี้ก็กำลังทำงานนะครับเดี๋ยวเที่ยงนี้นะครับเราจะได้ออกไปซื้อของนะครับกับครูเฟิร์สนะครับเที่ยงนะครับเที่ยง ตอนนี้ครูเฟิร์สไปน่าจะไปดูรายการนะครับจากคุณครูทั้งโรงเรียนว่าแต่ละซุ้มจะเอาอะไรบ้างนะครับ ไป กินข้าวกัน อิ่มครับผม เดี๋ยวรอครูเฟิร์สมา เดินทางต่อนะครับไปซื้ออุปกรณ์ ไปไปมหาไป
มหาแล้วไอ้ เราเป็นคนเขียนสั่งมาแล้วบัดนี้ให้มหามาให้อ้าย ฮัลโหลครับพี่เดช เอาเอาหยังครับเนี่ยไปเฮ็ดซุ่ม
ครับหลังจากนะครับกลับมาจากซื้อของก็ต่อพิงให้เด็กน้อยนะครับตอนนี้ก็กำลังจะไปหาแบตเตอรี่นะครับเพื่อมาตัดโฟมนะครับ ไปกันเลย ครับเราก็ได้ที่ชาร์จแบตมาเรียบร้อยกับหม้อแบตหนึ่งก้อนนะครับไปลองใช้แบตของเอ็มดูก่อนนะครับว่าจะใช้ได้หรือเปล่าครับโอเคครับ ครับผม เปลี่ยนชุดเตรียมตัวไปวิ่งครับ เดี๋ยวชาร์จนะครับเดี๋ยวถ้าแบตเต็มนะครับเราจะมาออกแบบโฟมนะครับกับทำการตัดนะครับป้ายนะครับในขั้นตอนต่อไปตอนนี้ขออนุญาตไปวิ่งก่อนนะครับไปครับ หลังจากที่ไปวิ่งมานะครับก็ มาทำงานต่อครับ วิ่งตรงร้อยยี่สิบ
เที่ยงสีฟ้า
เรียบร้อยครับ
นอนหลับได้ไง
ตีสอง ตีสองจนได้ ตีสอง
ตั้งเป้าไว้จะ
ตีสองจนได้ครับสิ่งที่ได้นะครับนี่คือสิ่งที่ได้ชึบ
จ้าง
ได้ทำนี่ละ
เนี่ยไหนจ้างกับมาเลยครับ
แล้วเจอกันใหม่ครับพรุ่งนี้ นะครับ
นอนบ่
ถ่ายตั้งแต่ถ่ายตั้งแต่เที่ยง ชึบ หืมบ้านอย่างรก ตัดไปเห็นยังน่ะ เห็นซุ่ม ซุ่มเฮาเฮ็ดจังไดนี่มสองครูจุไลให้มันตัดติ
บ่นี้บ่ได้ บ่ได้
ถ้าต่ำกว่านี้เดะครับ ม.สอง
เออมหนึ่งกับมนี่ร่วมกัน
เดะครับ
แม่นมหนึ่งมสองร่วมกัน ม
ไปเฮาไป ไปเลย
เอาสีหยังก็ถึงแล้วเนาะ
อ่านี่งานออกมาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ผมก็ทำหน้าที่ ควบคุมเครื่องเสียงนะครับ นี่เครื่องเสียงเดี๋ยวนี้ก็คือป้ายที่ทำกันทั้งวันนะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปวิดีโอครับ ขอบคุณครับ